สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการหาอนุพันธ์เบื้องต้นนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ y เท่ากับ 3x กำลัง4ลบ 5x บวก2 เริ่มต้นเลยนะคะ dy by dx เท่ากับ เราก็จะแทนค่าสูตรก่อนเลยนะคะ diff 3x กำลัง4ลบ diff 5x บวก diff 2 เท่ากับ ดูนะคะ พจน์นี้นะคะเลข 3 ตัวนี้นะคะ เป็นค่าคงที่เราก็จะย้ายมาไว้ข้างหน้า ก็จะได้เป็น 3 diff x กำลัง4ลบด้วย พจน์ที่ 2 นะคะ 5 เป็นค่าคงที่ย้ายไปไว้ข้างหน้า diff นะคะ เราก็จะได้เป็น 5 dx by dx พจน์ที่ 3 นะคะ เลข 2 ตัวนี้นะคะ เป็นค่าคงที่เราก็จะได้เท่ากับสูตรที่ว่า diff ค่าคงที่เป็น 0 เพราะฉะนั้น พจน์นี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ 0 เท่ากับ 3 เราดึงลงมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ พจน์นี้ เราก็จะทำการดิฟนะคะ โดยใช้สูตร ดิฟ u กำลัง n เท่ากับ n คูณ u กำลัง n ลบ1คูณ ดิฟ u เราก็จะได้นะคะว่า ถ้าเราจะแทนค่าสูตรนะคะ เราจะได้ว่า u ของเราตัวนี้นะคะ ก็คือตัว x n ของเราตัวนี้นะคะ ก็คือเลข 4 เราจะนำมาแทนค่าสูตรตรงนี้นะคะ มาแทนค่าสูตรตรงนี้นะคะ ก็จะได้ว่า เดี๋ยวครูขอขยับเลข 3 ลงมานิดนึงนะคะลูก 3 ของเรานะคะ 3 ของเราตัวนี้นะคะ เราก็ดึงมาไว้ตรงนี้ 3 คูณกับ เราก็จะแทนค่าชุดนี้นะคะ โดยใช้สูตรนี้ n แทนค่า n ก่อนนะคะ แทนค่า n ก่อน n ของเราก็คือเลข 4 นะคะ u ของเราก็คือตัว x นะคะจะมาแทนค่ากัน 4 คูณ u ของเราคือ x ยกกำลัง n ลบ1ก็คือ4ลบ1คูณ diff u ก็คือ diff x พจน์ตัวนี้นะคะ เราเก็บไว้ก่อน ต่อไปนะคะ พจน์ที่2พจน์ที่2ของเราตัวนี้นะคะ 5 ตัวนี้นะคะ เราก็มาใส่ไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมสำหรับพจน์ถัดไปนะคะก็คือ diff x กับ diff x ตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 1 เราก็จะได้ว่า 5 คูณกับ 1 เท่ากับนะคะ 3 คูณ ในวงเล็บนะคะ 4 x 4ลบ1เหลือ 3 พจน์นี้นะคะ diff x กับ diff x มีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 4x กำลัง 3 คูณกับ 1 ลบด้วย 5 คูณ 1 เป็น 5 คำตอบนะคะ เราก็เอา 3 ตัวนี้นะคะ เข้ามาคูณกับ 4 ตัวนี้ เราก็จะได้เท่ากับ 12 x กำลัง 3 ลบด้วย 5 เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ของเรานะคะ ทีนี้พอมาถึงข้อที่ 2 นี้นะคะ ครูก็จะทำโดยใช้วิธีลัดเลยนะคะ มาดูกันนะคะ เริ่มนะคะ dy by dx เราจะไล่ทีละพจน์นะคะ พจน์ที่ 1 ยกกำลังเลข 3 ครูจะมาคูณกับเลข 3 ข้างหน้านี้นะคะ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 ตามด้วย x นะคะ ยกกำลังตัวนี้คือ 3 เราจะเอายกกำลังตัวนี้นะคะไปลบ 1 3 ลบ 1 ก็จะได้ 2พจน์ที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ พอมาพจน์ที่ 2 นะคะ 2 คูณกับลบ 2 นะคะ ก็เท่ากับลบ 4 ตามด้วย x นะคะ ยกกำลัง 2 2 ลบ 1 เราก็จะได้เท่ากับ 1 ต่อไปพจน์ต่อไปนะคะ กำลังตรงนี้นะคะที่ไม่เขียนเนี่ยคือกำลัง 1 1 คูณกับ 4 มีค่าเท่ากับ 4 ตามด้วย x กำลังของเราตัวนี้คือ 1 ใช่ไหมคะ 1 ลบ 1 เป็น 0 พจน์สุดท้ายนะคะ เลข 8 ตัวนี้นะคะ เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่เป็น 0 เพราะฉะนั้น มันก็คือ 0 ตัวนี้ ทีนี้นะคะ จัดการให้เรียบร้อยเลย เราจะได้เป็น 9x กำลัง 2 ลบ 4x x ยกกำลัง 0 มีค่าเป็น 1 1 คูณกับ 4 ก็เป็น 4 ถูกไหมคะ ก็จะได้บวก 4 ข้อนี้เสร็จแล้ว ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 dy by dx นะคะ พจน์ที่ 1 นะคะ 5 คูณกับลบ 4 เป็นลบ 20 x 5 ลบ 1 เป็น 4 พจน์ต่อไปนะคะ พจน์ที่ 2 ลบ 3 คูณลบ 3 เป็นบวก 9x ลบ 3 กำลัง 1 เป็น ขอโทษค่ะ ลบ 3 ลบ 3 ลบ 1 นะคะ ลบ 3 ลบ 1 เป็นลบ 4 พจน์ต่อไปนะคะ ลบ 4 คูณ 2 เป็นลบ 8x ลบ 4 ลบ 1 เป็นลบ 5 พจน์ต่อไปนะคะ 1 คูณลบ 5 เป็นลบ 5 x กำลัง0มีค่าเป็น 1 1คูณ5ก็เป็น 5 นะคะ พจน์สุดท้าย 4 เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่เป็น 0 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ จบลบ 20x กำลัง4บวก 9x กำลังลบ4ลบ 8x กำลังลบ5และลบด้วย 5ข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นี้นะคะจะเป็นการแทนค่าโดยใช้สูตรนะคะ สูตรการคูณนะคะ diff u คูณ v เท่ากับ u diff v บวก v diff u พอมาถึงข้อนี้นะคะ เราก็จะต้องหาพจน์ u นะคะ กับพจน์ v ให้ได้ นี้เราก็ดูจากโจทย์นะคะ ครูก็จะให้ว่าโจทย์บอกว่า y เท่ากับ 3x กำลัง3ลบ 2x นี่คือพจน์ที่ 1 คูณกับพจน์ที่ 2 คือ 2x กำลัง4บวก 5 นี่คือพจน์ที่ 2 เราก็จะกำหนดให้พจน์ข้างหน้านี้นะคะเป็น u พจน์ข้างหลังนี้เป็น v หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาแทนค่าสูตรกัน dy by dx นะคะแทนค่าสูตร สูตรบอกว่า u diff v u ของเราก็คือพจน์นี้นะคะแทนค่า วงเล็บ 3x กำลัง3ลบ 2x u diff v ซึ่ง v ของเรานะคะก็คือพจน์นี้นะคะพจน์ที่ 2 เราก็จะแทนค่านะคะ บวกด้วย v diff u นะคะ v diff u ซึ่ง v ของเราก็คือพจน์ที่ 2 นี้นะคะ diff u u ของเรานะคะ พอแทนค่าเสร็จแล้วนะคะเท่ากับ นักเรียนดูพจน์ที่1นะคะ ในพจน์ที่1ตรงนี้นะคะ ที่ครูวงนี้นะคะ พจน์ที่1ตรงนี้ หน้าดิฟนะคะ คือ 3x กำลัง3ลบ 2x เราจะย้ายหน้าดิฟตรงนี้นะคะ ลงมาอยู่ข้างหน้า ก็จะเป็น 3x กำลัง3ลบ 2x สำหรับพจน์ข้างหลังตัวนี้นะคะ ติดดิฟ เพราะฉะนั้นเราต้องดิฟนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดดิฟ เราก็ต้องดิฟ เราก็จะได้ว่า 4 คูณ 2 เป็น 8x กำลัง 4 ลบ 1 เหลือกำลัง 3 บวก 5 นะคะ 5 เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่เป็น 0 เพราะฉะนั้น ดิฟ 2x กำลัง 4 บวก 5 คำตอบของเราคือ 8x กำลัง 3 นะคะ พอมาถึงชุดที่ 2 2x กำลัง 4 บวก 5 ดิฟกับ 3x กำลัง 3 ลบ 2x ครูก็จะย้ายข้างหน้านี้นะคะ คือ 2x กำลัง 4 บวก 5 มาไว้ข้างหน้านี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น 2x กำลัง 4 บวก 5 พจน์ต่อไปนะคะก็คือ 3x กำลัง 3 ลบ 2x ซึ่งพจน์นี้นะคะ ติดดิฟอยู่ เราก็ทำการดิฟนะคะ 3x กำลัง 3 3 คูณ 3 เป็น 9 x กำลัง 3 ลบ 1 เหลือ 2 นะคะ ก็เป็น 9x กำลัง 2 พจน์ต่อไปนะคะ ลบ 2x ได้เท่ากับลบ 2 เพราะฉะนั้นพจน์ข้างหลังครูก็ได้เป็น 9x กำลัง 2 ลบ 2 เสร็จแล้วนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 สำหรับข้อนี้นะคะ เราจะใช้สูตรการหานะคะ diff u ส่วน v เท่ากับ v diff u ลบ u diff v ส่วนด้วย v กำลังสอง ข้อนี้จะคล้ายๆข้อที่ 4 นะคะ ก็คือเราต้องหาพจน์ u กับ v ก่อน ในข้อนี้นะคะ ครูจะให้พจน์ข้างบนตัวนี้เป็น u ตัวนี้เป็น v ทีนี้เราจะมาแทนค่าสูตรกันนะคะ diff แทนค่าสูตร เริ่มเลยนะคะ v diff u v ของเราก็คือพจน์ข้างบน ออก โทษนะคะ v diff u v ของเรานะคะคือพจน์ข้างล่าง u ของเราคือพจน์ข้างบน เราจะแทนค่าสูตรเลยนะคะ v คือวงเล็บ x บวก2 diff u คือข้างบนนี้นะคะ วงเล็บ 5x กำลัง3ลบ 2x ลบด้วย u diff v u คือพจน์ข้างบนนี้นะคะ วงเล็บ 5x กำลัง3ลบ 2x diff v คือพจน์ข้างล่างนี้นะคะ วงเล็บ x บวก 2 ส่วนด้วย v กำลัง2 v ของเราคือพจน์นี้นะคะอ้าว ส่วนด้วย v ของเราแทนค่าด้วย x บวก2ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับนะคะ ในชุดที่1ของเรานี้นะคะ เราก็จะย้ายพจน์หน้าดิฟคือ x บวก2ลงมาข้างหน้านะคะ จะได้เป็นวงเล็บ x บวก2คูณด้วย พจน์นี้นะคะติดดิฟเราก็จะต้องดิฟนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 15x กำลัง2ลบด้วย2ลบด้วย ในชุดที่2นี้นะคะ ชุดข้างหน้าพจน์หน้านี้นะคะ 5x กำลัง3ลบ 2x อยู่หน้าดิฟเราก็จะย้ายลงมาข้างหน้านี้นะคะ ได้เป็น 5x กำลัง3ลบ 2x คูณกับ พจน์ข้างหลังนี้นะคะ x บวก2ติดดิฟนะคะ เราก็จะดิฟ ได้เท่ากับ 1 ส่วนด้วย x บวก2กำลัง2นะคะ ทั้งหมดกำลัง2ค่ะ เสร็จแล้ว สำหรับข้อ 6 นะคะ โจทย์บอกว่า y เท่ากับ 2x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4ในข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้สูตรยกกำลัง diff u กำลัง n เท่ากับ n คูณ u ยกกำลัง n ลบ1คูณ diff u ข้อนี้นะคะ เราก็จะต้องหาพจน์ n หาพจน์ u นะคะ ครูก็จะกำหนดให้ อันนี้นะคะ เป็น u อันนี้เป็น n แล้วเราก็จะแทนค่าสูตรกัน มาดูแทนค่าสูตรนะคะ dy by dx เท่ากับ แทนค่าสูตรเลยนะคะ n ของเราก็คือเลข4 คูณด้วย u ยกกำลัง n ลบ1 u ของเราก็คือวงเล็บนี้นะคะ ทั้งเล็บเลย วงเล็บ 2x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ1คูณด้วย diff u ของเราก็คือวงเล็บ 2x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2เท่ากับ 4 คูณวงเล็บ 2x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2 4ลบ1มีค่าเท่ากับ3คูณด้วย 2x กำลัง3ลบ 6x กำลัง2ติดดิฟอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดิฟนะคะ ได้เท่ากับ 6x กำลัง2ลบ 12x เสร็จแล้วค่ะ สำหรับข้อ 7 นะคะ ใช้สูตรเดียวกับข้อ 6 เลยนะคะ ดูจากโจทย์นะคะ y เท่ากับ square root 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก 6x สำหรับข้อ 7 นี้นะคะ ก่อนที่เราจะใช้สูตร diff u กำลัง n เราจะต้องมีการแปลงโจทย์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยการถอด square root ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ก็จะได้ว่า y เท่ากับวงเล็บ 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก 6x ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะคะว่า u ของเราคือวงเล็บทั้งหมดเลย n ของเราคือยกกำลัง1ส่วน2ทีนี้เราก็จะมาแทนค่าสูตรกันนะคะ dy by dx เท่ากับ n 1ส่วน2คูณ u คือวงเล็บ 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก 6x ยกกำลัง n ลบ1เศษ1ส่วน2ลบ1นะคะ คูณ diff u คือวงเล็บ 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก 6x เท่ากับ1ส่วน2คูณวงเล็บ 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก 6x วงเล็บ เศษ1ส่วน2ลบ1นะคะ เท่ากับลบเศษ1ส่วน2คูณกับ เราก็จะดิฟพจน์ท้ายนะคะ ดิฟทีละพจน์นะคะ ดิฟ 5x กำลัง4เท่ากับ 20x กำลัง3ลบด้วย 6x บวก 6 เขียนอยู่ในรูปของ square root ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ได้เท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2นะคะ square root 5x กำลัง4ลบ 3x กำลัง2บวก 6x คูณด้วยวงเล็บ 20x กำลัง3ลบ 6x บวก 6